พาคุณผู้ชมไปแลสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะคะ ที่จังหวัดภูเก็ตตอนนี้ก็พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 อีก1รายแล้วค่ะก็เป็นหญิงชาวจีนที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยรายก่อนหน้านี้ค่ะ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตค่ะก็รายงานว่าจังหวัดภูเก็ตนี่แหละตอนนี้มีผู้ติดเชื้อยืนยันโควิด -19 และในจำนวน227รายเป็นผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นอีก1รายนะคะโดยผู้ติดเชื้อก็ได้รับอนุญาตมีผู้ติดเชื้อที่ว่า ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วเนี่ยจำนวน214รายแล้วก็เสียชีวิตไป3รายตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย9รายแล้วก็ทุกรายเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะมีอาการที่ดีขึ้นแล้วก็อยู่ระหว่างรอผลตรวจจากทางห้องปฏิบัติการอีก30รายแล้วก็มีจำนวนผู้ที่ได้รับการตรวจ5เชื้อจากห้องปฏิบัติการทางแมทนี่แหละค่ะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต 1854 รายแล้วก็พบเชื้อ227รายเป็นผู้ที่เข้าเกณฑ์เฝ้าระวังสะสมนี่แหละค่ะก็ 6,819 รายแล้วก็มีการตรวจ5เชื้อเชิงรุกนี่แหละค่ะ 4,035 รายก็พบเชื้อไป38รายค่ะ
ครับสำหรับผู้ที่ติดเชื้อยืนยันโรคโควิด -19 รายใหม่นะครับเป็นหญิงชาวจีนอายุ 49 ปี อาชีพเป็นครูสอนออนไลน์ครับเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากประเทศจีนเมืองเชียงไฮ้และก็เดินทางมาพักที่ภูเก็ตช่วงประมาณเดือนมีนาคม เป็นผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยติดเชื้อยืนยันรายที่ 226 นะครับพักอาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่ตำบลเชิงทะเลอำเภอท่าล่างพร้อมด้วยลูกอีก 3 คนผลการตรวจลูกก็เป็นลบทั้งแม่นะครับปัจจุบันไม่มีอาการป่วยรอผลการสอบสวนโรคครับ สำหรับจังหวัดภูเก็ตเนี่ยได้ผ่อนปลนระยะที่2นะครับโดยให้เปิดกิจการเพิ่มเติมในศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าคอมมูนิตี้มอลล์นะครับแล้วก็โดยเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มโดยจำกัดคนเข้าบริการนะครับอัตราส่วนพื้นที่1ต่อ 5 ตารางกิโลเมตรนะครับคนหนึ่งใน 5 ตารางกิโลเมตร
ค่ะ
ซึ่งผู้ที่ใช้บริการจะต้องช้อปปิ้งแนว New Normal นะครับนั่นก็คือโหลดแอปพลิเคชันก่อนเข้าห้างเรือลงทะเบียนผู้ใช้นั่นเองนะครับไปเดี๋ยวนี้ก็อย่าลืมนะครับไปสแกนกันก้อนนี่
ค่ะ
New Normal แล้วนะ
แล้วก็ออกจากห้างเนี่ยให้สแกนออกกัน
อย่าลืมเช็คเอากันนะครับอันนี้ปัญหาเลย
ค่ะ